สวัสดีครับผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะ ก็มาพ้อพระธุดงค์อยู่กลางทางก็เลยได้มาส่งเนาะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์เพิ่นที่มา พักอยู่ นี่2 มื้อเนาะครับเนาะ มาส่งหมู่บ้านนี่มื้อนี้ก็เลยมาถาม มาตามมา ทำบุญนำเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไกลหมู่บ้านเนาะครับเนาะเพิ่นมาอยู่ตรงหน้าอยู่กลางป่าอ้อยเนาะครับเนาะกลางตรงหน้านี่ล่ะ ที่มาตามเลข ไปฝาก พี่น้องปองปายเฮาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม มากับเจแดงมากับดอลลาร์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปถามเขาไปรับเขาไปชมนำกัน ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่ 1 มิถุนายนเนาะครับเนาะ เจแดงกับดอลลาร์กำลังสนทนาอยู่เนาะครับท่านผู้ชม
มันว่า
ค่ะ
ผู้หนึ่งไปแล้วผู้หนึ่งก็
ใกล้กัน มาแต่หมองเดียวกันบ่คิดว่าสายพันธุ์เดียวกันบ่คิดว่ามาแต่ทาง ไอ้ศรีสะเกษอุบล
มาอยู่ตั้ง หลายปีแล้วล่ะ อยู่ในผา
พระอาจารย์
อยู่ได้16 17 ปีแล้ว
บ้านนี้ไสค่ะ
บ้านเกิดไม่นอนอยู่กุมภาวะปี
อ๋อ
เพราะว่า
อยู่แถวบ้านน้ำพองนั่นล่ะ
ค่ะ
เมืองเก่า ก็ได้ไปบวชศึกษาหา อยู่พุ่นหลวงปู่อยู่กับอาจารย์ชวน ศิษย์ของหลวงตาบัวเฮานี่ล่ะแต่อยู่ อีกตรงข้ามมันก็ผู้สังผู้ฝ่ายลงผู้สังโฆล่ะ
ไปนำกันตลอดบ่ค่ะ
ก็ถึงเวลา จำพรรษาก็แยกกันไปอยู่คนละวัด
คนละวัดค่ะ
เวลาเดินธุดงค์ก็โทรนัดแนะกัน ว่าออกตอนใดตอนใด ก็จึงมาเจอกันนัดที่เจอกันตรงนั้นก็ยังออกกันพร้อมกันทีเดียว
พอได้มีหมู่ไปเนาะ
แม่นพอได้มีหมู่ทุกมื้อนี่มันจังใดล่ะ มัน แวดล้อมมันหลาย ในแบบวัยรุ่นมันเยอะนะใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ต้องมาระวังพร้อม ต้องป้องกันตัวเจ้าของพร้อม
จะสิมารูปแบบใดเขาบ่คิดเนาะวัยรุ่นก็ได้เนาะ
แม่น
เอาหมามาเป็นตาฮักแต่นั่งกวด
ดูนั่งกอดกันเป็นแถวเลย
โอ้ ย
เออ
อุ้ยเป็นตาฮักแท้
นี่ล่ะว่าที่ลงไปเยี่ยมยามบ้านนำเยี่ยมยามพ่อแม่แล้วก็จะเลิกกันเลย กลับวัดเลย
มาแต่ไสก่อนคะนี่มาแต่ไส
สกลพู้นแหล้ว
มาแต่สกล
หนองผือ วัดหลวงปู่
อ๋อ
หนองผือหน้า
ถามปู่แล้วปู่บอกว่ามาแต่อันหนองผือหน้าในปู่บอกว่าทางสกลปู่ว่าบัดไม่ออกเพิ่นว่าอยู่ทางอำเภอเพ็ญ
บ่แม่น
อยู่แถวนี้ก็มีอำเภอ
แต่ว่าปู่เพิ่นรู้จักอยู่
บ้านผือ บ้านผือวัดป่าบ้านผือมันอยู่นี่อยู่ตำบลเฮานี่ อยู่ตรงไหนก็บ้านนี่ของ บ้าน เนียไตอิหยังเงี้ยเนียมันไตบ่บุงเนียมันไตอยู่พี่ ไปก็ ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์หลวงปู่ทวดเนาะ
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
ค่ะ
มา สร้างวัดสร้างวาอยู่นี่
บ่เข้ามานั่งเอาไม่ตัว
อยู่มื้อนี้มื้ออื่นก็เดินทางเอาล่ะตอนเช้า
ค่ะ
ไปเดินทางไป
ย่างเอาบ่ค่ะ
แม่นที่ย่างธุดงค์ถ้าเราบ่เซาเก็บขาก็สิพาเรานั่งรถเราเก็บขามื้อเช้าเราออก
ขาแก้วบาด
อ๋อแก้ว
เดินไปเหยียบแก้ว
ไปเหยียบแก้วทุบจังหวะ
อย่าก้าวขาลงไป
ก้าวขาลงไปพอดีที่นี่
ทกกระทบบ่ทันแล้ว
เราเดินอยู่ข้างหน้าเนาะ
ครับ
มันได้ทุกขาไปแล้วมันสิชกมันกับเลื่อนหัวซักกระเมียนไปมันก็ต้องได้เหยียบเลยทีนี้
อืม
จึงเอาแหละ
ก็เลยโอ้ยที่แรกมันบ่เก็บ
เป็นจังไดมื้อนี้พากันไปทางใดอีกมื้อนี้
บ่ได้ไป
บ่ทันไปบ่ได้ไปทางใดครับ
บ่ทันไปทางใดบ่อ๋อ
มื้ออื่นอยู่อีกคืนหนึ่ง บวชจักพรรษาล่ะคะพระอาจารย์
17 16 17ล่ะ17 15เนี่ยเราก็ได้ส่งได้15 14 15
ส่วนมากจำพรรษาอยู่ไสคะ
ก็อยู่ทั้งผู้ล่ะนี่แม่จำอยู่แต่อยู่ทั้งผู้ เพราะว่านี่ผู้นั่นก็สงบดี เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็พาแนะนำเฮ็ดหลายอย่าง อยู่ในหั้น เราก็ทำจิตสงบอยู่นั่นจิตสงบอีหลีนี่แม่คือว่าร่มเย็นคือว่าเราเข้าฌานสมาธินี่เดี๋ยวรวมปุ๊บเดี๋ยว นิ่งกิ๊บแล้วก็
เอาเมื่อวานนี่ รูปใดบอกเลข
อันใดก็
เมื่อวานนี่รูปใดบอกเลข
ม่อมนี่แหละ
มอม
ที่ว่าบอกให้ไปลองเบิ่ง
ฝันบ่ค่ะหรือได้
เอาอันนั้นมาเด้อไอ้81
เป็นเขียนได้ไหมก็ได้
81
81นำ
แม่นลองเบิ่ง ของบ่มีหากมันบ่แน่บ่นอนดอก
ค่ะ อันที่ฝันได้บ่ค่ะที่บอกเมื่อวาน
อันที่บอกนั่นฝันก็เอามาตีเป็นจังซั่นจังซี่ครับจักสิว่าจั่งใดเนาะ
นี่
บ่มีแนวบ่มีแนว
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้
โปรด
เขียนให้ไหมก็ได้ครับ
ฮะพอมีแนวให้ญาติให้โยม
ครับ
เขียน
ลางเทื่อเพิ่นถามมาเฮาก็จักสิบอกจั่งใดก็เอานี่ล่ะความฝันของเฮาเองนี่ล่ะ หางเทื่อมันก็กี่สุดปองอยู่ล่ะ
ถ้าบ่ถือกันแล้วสิ
แม่น บางช่วงปีใด
จะมีโชคก็ได้เท่านั้นล่ะเนาะ
ปี 4-5 ปีมาแล้วล่ะอยู่ทุ่งฝนน่ะถูกหมดอำเภอ
โอ้ครับ
กาขาบไข่มันบอกเลยกาขาบไข่ เพิ่นก็บ่ค่อยฮู้ดอกบางคนฮู้
ค่ะ เพิ่นก็บอกกันเอา ไข่มันหยังล่ะฮะเก้าบ่90บ่
90แล้วนี่แหละ กาขาบไข่กาขาบไข่
เที่ยโศกเที่ยหมานไปซั่นเนาะเพียงไม่ดวงก็สิได้นำพระอาจารย์เนาะ
แม่น ให้แม่นดวงวาสนาที่ว่าเคย ทำบุญร่วมกันมันก็สิมีเด้ออันนี้ของสิมันก็
ค่ะ
บ่เป็นตาเสียก็เสียเดะ
ค่ะ
เพราะว่าอัน
วาสนาค้ำชูกันเนาะ
ของลึกลับอันที่เราแนมบ่เห็น
ของบ่มีหากติ
เอ้าดอลลาร์ อ่ะตัว64ที่เขียนให้อันเพชรพารวยหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ
หือ
ตัว 64ตัวกันบ่ครับ
ตัว 64นี่
เอออันนั้นล่ะเลขพศหามันออกตัวกันไว้
อ๋อ
หางเที่ยออกมาแล้วโอ้ยถ้าใครบ่เอาเอ้ยถ้าใครเอาซะว่า เปลี่ยนทันทีเด้
อืม
อันนี้
เขียนให้
ตัวเลขบ่ครับ
เออ
แม่น
อาจารย์
ว่านเพิ่นบอกกันต้นล่ะ
มี64เนาะ
ซื้อไว้แล้วเด้
อ๋อ บ่
ซื้อไว้500คูณ500
โอ้
มื้อวานนี้64นำบ่ครับผม
แม่นเขียนในเพชรพารวย64นะ
64กัน
อ๋อที่
4 4 6
พารวยนะครับเขียนนำ
ลองกลับไปเบิ่งหางเที่ยเลขพศมันบอกจักเที่ยเนาะ
64 พร้อม
ค่ะ
หางเที่ยมันลอยออกมาคือจั่งไอ้งวดไอ้
ปีกายมันออกแล้วเนาะ
แม่นปีกายก็ออกแล้ว
นะครับ มีทั้งหมด3ชุดเนาะครับเนาะ อ๋อ
เมื่อวานนี้เมื่อวานบอกแม่ป้า
ครับ
อั่นพ่อเพิ่นอยู่กลางทางก็เลยพากันจอดรถก็เลยมาส่งเพิ่นก็เลยอั่น
อืม
อ๋อ
ตักบาตรเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยบอก บัดนี้ก็ให้เพชรพารวยมา
ครับ
ส่งเพิ่นอยู่นี่
มาส่งฮอดนี่เลยบ่ครับผม
แม่น
แม่นมาส่งฮอดนี่อยู่กับที่
ครับ
ยังว่าโอ้ยเหียแตกเหียตุ่มหนอง
นี่เด้ 64นะ ข้างล่าง
ครับ
ย่างมาก็สิไกลเด้พุ่นน่ะลัดทุ่งมาเนาะ
โอ้ไกลเติบอยู่นั่นล่ะ
บ่มีผู้ใดถามมาส่ง
พระ พระอาจารย์มาจากไสครับผม
อันที่มานี่บ่
ครับผม
มาแต่อั่นอำเภอนาใน
ของเพิ่นน่าอยู่ทางใดล่ะ
สกลนคร อยู่วัดหนองคูน้อย
สกล ทาง
ครับ
ไป
สกล
ทางสกลติ
ศึกษา
มาเรื่อยๆบ่ครับผมย่างมาเรื่อย
แม่นมาเรื่อยๆมาเรื่อยอะมามีญาติโยมเพิ่นจอดรถให้ถาม
ๆครับ
นิมนต์ขึ้นรถก็ขึ้นได้อยู่เทื่อละ4-5โล
ครับ
คันว่าใกล้ๆส่ำนี้มานี่เออพอนั่งได้มาฮอดที่นะ
ครับ
ครับผม
เราก็ สัมปทานว่านั่งกับเพิ่นมาแค่นั้นเราก็
หมู่บ้านพ่อเพิ่นอยู่พ่อคำหลาเพิ่นว่า
นั่งแค่นั้น แล้วแต่เราสิสัมปทานมาดอกว่าสินั่งรถไปกับโยมที่เพิ่นนิมนต์ เอาไปจักโลก็โทรเรา
ครับผม
สัมปทานลงไป
อ่าธุดงค์ไปเรื่อยๆบ่ครับผม
ปู่
แม่น
บ่ยามเข้าพรรษา
บ่ช่วงนี้ก็สิไป กลับวัดแล้ว
อ๋อสิกลับวัดแล้วบ่ครับ
อันนี้
แม่นเพราะว่า
ผมอ๋อมันใกล้สิเข้า
อาจารย์กลับวัด
มันใกล้สิเข้าแล้วเด้
พรรษาแล้วนะครับเนาะ
อ๋อนี่เนาะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าเฮาถ้าได้ฮอดว่า
เลขพระอาจารย์ธุดงค์ให้เนาะครับเนาะ
ไปเยี่ยมยามพ่อแม่นำแหน่
ปู่สิเข้าพรรษาอยู่วัดใดคะ
เป็นสอง
เลขสามตัวก็ 752
ไปจำวัดไสครับ
81 กับ 64 เนาะครับท่านผู้ชม
ติดกันกับอันภูฝอยลม
เป็นแนวทางไว้เนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนา
บิณฑบาตน่ะ ไปกลับ
64 เนาะครับเนาะ
ขึ้นบ่ได้เด้
ครับผม
ไปกลับ 19 โล
มีบุญวาสนา
พระอาจารย์เพิ่นมาพักที่นี่สองมื้อเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับเด้อ
บ้านเพิ่นกับบ้านบ่ใหญ่ดอก บ้านอยู่ประมาณ 30-40 หลังคา แต่ทำบุญนี่ โอ้ ใจบริสุทธิ์ดี ทำบุญนี่ทุกหลังคาเฮือน
อ๋อ
ถึงที่น้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ
อาจารย์บ่พากันให้เพิ่นขึ้นไป
คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาตกบาตรแล้วครับ ตัวเพิ่นสิขึ้นไปฮอดเนาะ
ครับ มันไกลเนาะครับ
นั่งถ่าเพิ่น
อ๋อ ค่ะ
ไปกลับ 19 โล ลองเบิ่งก็แล้ว มันไกลก็มันไกล ทางก็บ่แม่นทางจังซี่คือจังบ้านเฮา ทางซอกหินซอกนั่นขึ้น
ครับผม
ถ้าแม่นไปหลงก็หลงเลยแหละ
ค่ะ
ถ้าแม่นไปถืกก็คือว่า เออ ฮอดที่ แต่เพิ่นก็ผูกขาไว้อยู่
ครับ
ขึ้นเป็นฮูซะว่าไปล่ะ
ครับ มันเป็นภูบ่ครับ อยู่ฝั่งนั้น
ฮะ
มันเป็นภูหรือเป็น
เป็นภู
เป็นภู
ครับผม
เป็นภู เป็นบ่ค่อยมี
เพิ่นเป็นผาดอก แฝดเด้
มีแต่น้ำตก
ครับ
เป็นภูควายนางเพิ่นเอิ้น
บ่ครับ
แฝด
นั่นล่ะแม่
แฝด
ครับ
จำพรรษาคนละวัด ยามเพิ่นสิย่างเพิ่นก็นั่น
ครับ
เอิ้นกัน
ยามธุดงค์จังนัดติ
เพิ่นก็อยู่ทางตีนภูพี้ล่ะ ทางตีนฝอยลม ทางขึ้น
สีชมพู ใกล้ๆ กับชุมแพน่ะ
บ่ อันใด
ภูฝอยลมทางขอนแก่นบ่
ภูฝอยลมอยู่ใกล้ๆ นี่
อุดรเฮานี่
นี่ครับ อยู่ใกล้นี่ล่ะ
อุดรเฮานี่ล่ะ
ทางสิไปขอนแก่น
ทางสิไปหนองบัว
ครับ
เจ้าไปเที่ยวดู
ทางไปหนองบัว
ครับ ภูฝอยลม
อำเภอหนองแสง
ครับ
นั่นล่ะ แสง ตรงที่ว่า